โตโยต้าวีโก้แชมป์นะครับนี่ฮะ ก็ เดี๋ยวถอดหัวฉีดเอาไป test นะครับ แล้วก็ให้ดูก่อนนะ ว่าหัวฉีดเบอร์นี้นะครับสูบหนึ่ง นะครับ สูบสอง นะครับสูบสอง สูบสาม สูบสี่นะครับ ตามนี้นะฮะเบอร์หัวฉีดตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะถอดเอาไปเช็คนะครับ เช็ค test ล้าง นะครับเอาไปกดตรวจเครื่องเช็คดูว่าเป็นแบบไหน จะยังไม่ถอดแยกชิ้นนะ เดี๋ยวเอาไปให้ร้านเขาขึ้นเครื่อง test นะครับ ว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะไปถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ อะไรเสียก็ว่าไปตามเสียนะฮะถ้าเงินหลักครึ่งหมื่นเนี่ย ถ้าเป็นเยอะเนี่ยทำไม่ได้นะครับผมบอกเลยทำไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้นะ ถ้าจำกัดงบนะครับผมไม่สามารถทำไม่ได้นะครับถ้าไปเช็คแล้ว เป็นเยอะนะครับโดยที่ยังไม่ได้ถอดแยกชิ้นต้นออกมานะเอาไป test เฉยๆเนี่ยแล้วเป็นเยอะเนี่ย ก็ถ้าลูกค้าไม่ทำนะครับ ลูกค้าไม่ทำผมก็จะประกอบคืนนะแต่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับมีแหวนรองนะครับมีแหวนไหลกลับนะ มีแหวนไหลกลับนะครับอย่าหวังนะครับว่า จะ ทำแบบถูกๆแล้วจะได้งานดีๆนะครับ ผมไม่เอาแล้วพอแล้วนะครับเพราะว่า เวลาทำไปเนี่ยลูกค้าไม่เข้าใจหรอกนะครับอย่างถอดหัวฉีดมา4ต้นเนี่ยหัวฉีดเสียมีปัญหาปลายเสียปลายมีปัญหาต้องเปลี่ยนปลายเนี่ย ร้านเช็คปั๊มเนี่ยเขาตีราคานะครับผมไม่รู้เรื่องไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะ ผมไม่เคยบวกเลยนะครับ ร้านเขาคิดเท่าไหร่ ผมก็คิดลูกค้าเท่านั้นนะครับจริงๆงานหัวฉีดแบบนี้นะครับส่งเข้าร้านง่ายกว่าผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่ต้องมาวุ่นวายนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผมส่งไปกินหัวคิวเนี่ยนะครับเหมือนรถตู้คันสีขาวคราวที่แล้วผมรู้สึกว่าเหมือนเขาเสียความรู้สึกนะ10,000 กว่าบาท เปลี่ยนชุดซ่อม10,000 กว่าบาท มันเป็นเรื่องของร้านเขาคิดนะครับ ผมไม่มีส่วนที่ว่าส่วนได้ส่วนเสียเขาเลยเพราะผมไม่มีเครื่องมือนะครับ เราต้องอาศัยเขาผมก็ต้องอาศัยเขานะครับล้างเองเช็คเองก็ได้แต่ก็ตามสภาพนะผมทำเองก็ได้นะล้าง แล้วก็ประกอบ ล้างแล้วก็ประกอบ ใช้ได้ไม่ได้ผมก็ไม่รู้นะครับอาจจะเป็นหนักกว่าเดิมก็อันนี้ก็แล้วแต่งานนะครับบางทีกลายเป็นว่า อุ้ยช่างผมมาแค่นี้เองเดี๋ยวพอรื้อใส่เข้าไปทำไมมันเป็นหนักกว่าเดิมนี่อ่ะเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาเดี๋ยวผมจะถอดสี่หัวเอาไปขึ้นแท่นเช็คก่อนนะครับ จะไม่แยกนะครับจะไม่แยกชิ้นเลยนะครับแล้วก็จะโทรหาลูกค้า นะครับ ว่าอาการเป็นแบบไหนอะไรยังไง ถ้าลูกค้าไม่มีงบ ก็เอามาใส่คืนนะครับ จะเอามาใส่คืน แต่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องตรวจเช็ค แหวนรองหัวฉีด 4 อัน แหวนไหลกลับ 5 ตัวนะครับ ส่วนยางฝาวาล์วนี่ทากาวเอาได้นะครับ ก็ตามนี้เนาะนะครับ ตามนี้นะฮะถ้าลูกค้าดูอยู่นะครับ งบประมาณจำกัดมันก็จำกัดในการทำงานเหมือนกันนะครับ นะฮะ งบ5-6 พันงบ 6,000 บาทจะเอาให้ดีเหมือนหมื่นกว่าบาทรถเปลี่ยนหัวฉีดมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันก็พอทำเนาได้ ถ้าเขาถอดล้างเมื่อไหร่เนี่ย ก่อนถอดล้างเนี่ยก็คือว่าผมต้องโทรบอกลูกค้าก่อน ถ้าเขาถอดล้างเขาก็คิดค่าใช้จ่ายนะครับ หัวละต้นละเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะ ผมเอาไปให้เขาเช็คเขาก็คิดเงินนะครับเขาก็ทำงานเขาก็มีลูกน้องเขาก็ต้องมีค่าแรงเนาะนะครับ ตามนี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับวีโก้แชมป์นะ สีดำนะครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ